ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้พบกับออสนะครับ สมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงหญิง hair freestyle นะครับ จาก point ลายแนวที่ออสใช้หวีบางนะครับ กดด้านจอให้แนบหรือปลายกระดกเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง ให้เขามีลักษณะของความกลมกลืนหรือขาวนวลกลืนในกึ่งลักษณะของรองทรง เสร็จแล้วออสขยับมาลักษณะของด้านหลังหู กรอบลายชายแนวหรือเราเชื่อมต่อลักษณะของหลังหู อันนี้เราต้องการเก็บหรือการโค้งมน เสร็จแล้วออสมาใช้หวีบางหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของศีรษะให้เขามองดูศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวรูรูปกุฎหรือศีรษะเขาออกมาลักษณะของทุย งานคัดงานตัดในกึ่งของรองทรงตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจร ที่ออสใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดก หรือไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของจรออกมาลักษณะของงาน smooth เสร็จแล้วเรามาลบเหลี่ยมหรือมาลบกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหู ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง เพื่อลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของการโค้งมน เสร็จแล้วเราค่อยๆ trim หรือเล็มหรือตกแต่งลักษณะกรอบของทรง อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสสมจิตดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้เอาเทคนิค เอาการทำงานมาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ สี่ช่องทางอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในโซนของซีกด้านหลังที่เราสะบัดคัดหรือปัดลายแจแนว ให้โหนกหลังเขามองดูลักษณะของศีรษะทุย ส่วนด้านหน้าเราตัดลักษณะคล้ายๆผมม้าไล่ปลายลายชายแนวหรือปัดหรือเสยมาในโซนของซีกด้านหลัง ส่วน crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือตัว center ของกึ่งกลาง ที่เราดึงหรือการเชื่อมต่อมาลักษณะของการโค้งมนหรือลักษณะของหลังหู ครับวันนี้ออสมีการแพนหรือแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับศึกษาและพัฒนากันได้ฟรีครับบ๊ายบาย